วันนี้ทรายจะมาเล่านิทานให้ฟังค่ะ นิทานเรื่องนี้เป็นเรื่องที่พอทรายอ่ะได้ฟังแล้วนะ มันเปลี่ยนวิถีชีวิตทางการเงินของทรายไปเลย มันคือนิทานที่เล่าถึงการเปิดเผยเคล็ดลับสู่การเป็นเศรษฐีแบบสั้นกระชับมากอะแต่มันจะบอกนะ ว่าคุณควรจะรู้สึกยังไง ควรจะมีวิธีคิดยังไง และควรจะมีวิธีการต้องการยังไง แบบเห็นภาพแบบรู้สึกสุดๆอะเพื่อที่จะให้ได้เป็นเศรษฐีจริงๆ Money Monster สนับสนุนกันได้ทาง QR Code นี้แล้วไปฟังนิทานกันเลยค่ะ เรื่องมันมีอยู่ว่ากระครั้งหนึ่งมีเด็กชายหนุ่ม ก็เด็กวัยรุ่นทั่วๆไปนั่นแหละ เกิดมาในครอบครัวแบบชนชั้นปานกลางนะ คือพ่อแม่ทำค้าขายอะไรเงี้ย พอมีพอใช้แบบใช้ชีวิตสุขสบายระดับหนึ่ง คือแบบเออพ่อแม่ค้าขายก็ไปโรงเรียนตามปกติอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพ่อแม่ก็ส่งเด็กชายคนนี้เรียนหนังสือโรงเรียนธรรมดาไปจนจบปริญญาตรีไม่มีปัญหาส่งได้ แต่ด้วยความที่เป็นเด็กวัยรุ่นยุคใหม่ทั่วๆไปเนี่ยนะก็ยังมีความรู้สึกว่าแบบเออติดโซเชียลมีเดียเวลาดูโซเชียลมีเดียก็แบบอยากซื้อนู่นอยากซื้อนี่ใช่ไหมรู้สึกว่าอยากจะมี gadget อะไรที่มันทำให้ตัวเองรู้สึกแบบเออเฮ้ยรวยนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอยากเปย์สาวเป็นนิสัยปกติของเด็กทั่วๆไปซึ่งไอ้เด็กชายคนนี้มันก็เลยคิดว่าแบบเอ้ยถ้างั้นความต้องการในชีวิตนะเป้าหมายมันก็คือจะต้องรวยเพื่อที่จะได้สามารถซื้อทุกอย่างแบบไม่ต้องแบบไม่ต้องมานั่งคิดแต่ว่ามันราคาเท่าไหร่อยากได้อะไรต้องมีใส่อยากได้อะไรต้องได้กินอยากจะเปย์สาวต้องได้เปย์อยากไปเที่ยวต้องได้เที่ยวหรือว่าอยากจะแบบผ่อนรถสักคันเงี้ยต้องไหวเขาเลยคิดว่าเฮ้ยมันมีทางเดียวคือต้องรวยเว้ยแต่พอจบปริญญาตรีแล้วออกไปหางานทำจริงๆอ่ะได้เงินเดือนขั้นต่ำคือแบบ สองหมื่น จ้าแล้วมันก็ไม่ได้เพียงพอด้วยซ้ำที่จะแบบสามารถกินหรูอยู่สบายได้ทั้งหมดครบสามสิบวันต่อเดือนนะเพราะฉะนั้นมันไม่มีทางที่จะมีเงินไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอะไรเลยแบบต้องต้องประหยัดอะก็ต้องประหยัดอยู่ดีต้องเก็บอยู่ดีโดยเฉพาะถ้าจะอยู่ในกรุงเทพใช่ไหมซึ่งไอ้น้องเด็กชายคนนี้ ไปสมัครเป็นนักข่าวนักข่าวก็ยังดียังมีโอกาสที่ได้แบบเออติดต่อพูดคุยกับแหล่งข่าวอะไรเงี้ยแล้วน้องเขาไปเจอว่าเฮ้ยมันมีกูรูการเงินคนหนึ่งที่มีลูกศิษย์เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีหลายคนเลยอะซึ่งทุกคนก็บอกว่ากูรูคนนี้เขารู้ความลับเว้ยเขารู้วิธีการที่ mentor ให้คนคนหนึ่งเนี่ยกลายเป็นเศรษฐีได้ไอเด็กชายคนนี้คิดว่าถ้าได้รู้เทคนิคได้รู้เคล็ดวิชาเนี้ยมันก็ต้องรวยได้เหมือนกันเว้ยมันก็เลยแบบเออใช้เส้นสายความเป็นนักข่าวขอเข้าไปสัมภาษณ์กูรูคนนี้ซึ่งก็สำเร็จสามารถเข้าไปสัมภาษณ์เขาได้พอได้สัมภาษณ์อะไรเสร็จสรรพใช่ไหมมันก็ยังไม่ได้เคล็ดวิชาหรอกแต่ว่าไอเด็กคนนี้มันก็เลยพยายามที่จะขอให้กูรูคนนี้รับเป็นศิษย์ซึ่ง ตอนแรกไม่รับนะแบบเฮ้ยอะไรของมึงเนี่ยนางก็ตามตื้อตามจีบโทรตามอะไรอย่างเงี้ยแบบขอเธอนะอาจารย์แบบช่วยรับผมเป็นศิษย์ทีก็ตื้อตื้อเออเอาเป็นว่าตื้ออยู่นานจนกระทั่งอาจารย์คนนี้กูรูคนนี้เขารำคาญเขาก็เลยแบบเออรับก็ได้วะแล้วก็บอกว่ามันก็จะใช้เวลาแค่สั้นๆเท่านั้นแหละแต่ว่าถ้าอยากจะรู้จริงๆอ่ะเดี๋ยวจะสอนให้นัดเลยอีกสองสัปดาห์มาเจอกันที่นี่ไอเด็กชายคนนั้นมันก็แบบโหยดีใจมากเลยในที่สุดกูรูแห่งการเป็นมหาเศรษฐีก็ยอมรับมันเป็นศิษย์แล้วแล้วเหลืออีกแค่สองสัปดาห์มันจะได้รู้เคล็ดวิชาเว้ยมันก็เลยแบบระหว่างสองสัปดาห์นี้นะมันก็ไปกินอยากกินอะไรกินอยากเที่ยวอะไรเที่ยวมีเงินเท่าไหร่ใช้ให้หมดเพราะว่าเดี๋ยวอีกสองสัปดาห์ก็จะรู้เคล็ดลับการเป็นเศรษฐีแล้วแล้วเดี๋ยวมันก็จะต้องรวยแน่ๆและแล้วไม่นานก็ถึงวันนัด เด็กชายคนนั้นก็ไปหาอาจารย์เลยที่สถานที่ที่นัดไว้ก็น่าจะเป็นบ้านอาจารย์แหละอาจารย์ก็เลยบอกว่ามาเดี๋ยววันนี้จะสอน how to เป็นเศรษฐีให้ อาจารย์ก็พาเด็กชายคนนี้เนี่ยนะเออเดินออกไปข้างนอกบ้านไปที่สวนน่าจะเป็นสวนหลังบ้านแกแหละก็เดินไปเดินไปแล้วบอกว่าเออคุยกันสัพเพเหระไม่ได้มีสาระอะไรเลยระหว่างทางที่เดินไปก็แบบสิบนาทีก็แล้วสิบห้านาทีก็แล้วก็ยังคุยกันกระจุกกระจิกอยู่ได้ไอเด็กชายที่ไปมันก็เริ่มแบบเมื่อไหร่จะบอกสักทีวะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทวงถามว่าแบบเฮ้ยอาจารย์บอกได้แล้วแหละว่ามันอะไรกันแน่เคล็ดลับเนี่ยอาจารย์บอกเอ้ยใจเย็นเดี๋ยวก็ถึงแล้วเดี๋ยวบอกแน่ๆเสร็จอาจารย์ก็มองไปชี้ไปเห็นปะตรงนั้นอะมีโอ่งมังกรอยู่โอ่งนึงตรงนั้นแหละจะเป็นจุดที่เดี๋ยวอาจารย์อะจะบอกให้ว่าเคล็ดลับการเป็นเศรษฐีคืออะไรเด็กชายก็อ่ะโอเครีบเดินไปเลยตึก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 เดินไปที่บ่อเดินไปที่โอ่งมังกรอันนั้นพอเดินไปถึงปุ๊บอาจารย์ก็อ้อมมาข้างหลังวึบแตะไหล่ให้เด็กชายมองลงไปในน้ำในโอ่งน้ำเต็มโอ่งนะเด็กชายก็มองไปไหนว่าความลับมันอยู่ในโอ่งเหรออะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ตบไหล่พร้อมเปล่าไอ้ชายหนุ่มก็แบบพร้อมจารย์บอกเลยพร้อมมากอาจารย์จับไหล่ใช่ไหมอีกมือนึงเอาขึ้นมาจับหัวแล้วกดมันลงไปในน้ำทันใดนั้นแหละไอเด็กผู้ชายคนนั้นมันก็แบบตกใจมากเว้ยมันแบบดิ้นดิ้นดิ้นนึกออกแบบว่าคนโดนเอาหัวกดลงไปในน้ำแบบที่ไม่ได้ตั้งใจอ่ะแล้วมันก็แบบกระวนกระวายคือมันต้องการมีชีวิตรอดให้ได้เว้ยมันก็คือคนจมน้ำคนนึงที่แบบดิ้นสุดตัวเพื่อที่จะให้ตัวเองสามารถมีอากาศหายใจได้ซึ่งอาจารย์ก็กดแบบเฮ้ยอาจารย์แข็งแรงมากไม่น่าเชื่อเอามือสองมือกดลงไปกดอยู่ประมาณนาทีแบบเกือบนาทีอ่ะแล้วปล่อยไอเด็กชายคนนั้นพอมันเอาหัวขึ้นมาได้มันโคตรโมโหอ่ะเป็นใครใครไม่โมโหอ่ะแบบอยู่ๆเดินมาไม่บอกไม่กล่าวเอ้ยเราก็โดนกดหัวลงไปในโอ่งมันก็ลุกขึ้นมามันชี้หน้าด่าไออาจารย์นั่นเลยแบบทำอะไรอ่ะแบบอยู่ๆมากดหัวลงไปในน้ำได้ยังไงจะฆ่ากันให้ตายหรือยังไงอาจารย์ก็แบบถอยออกมาถอยออกมาเหมือนเหมือนเหมือนเคยทำมาหลายทีก็ถอยออกมาไกลนิดนึงคงเคยโดนต่อยมาก่อนอาจารย์บอกเฮ้ยใจเย็นใจเย็นๆใจเย็นๆอีเด็กก็ยิ่งโมโหใจเย็นบ้าอะไรเห็นปะงงเลยดิเออไอเด็กนั่นก็งงเหมือนกันว่าอีตาแก่นี่มันทำอะไรของมันวะเริ่มไม่เรียกจารย์แล้วนะอาจารย์แบบใจเย็นตอบคำถามก่อนไหน บอกมาสิว่าวินาทีที่โดนกดหัวลงไปในน้ำอ่ะเธอต้องการอะไรมากที่สุด คุณว่าเด็กผู้ชายคนนั้นบอกว่าต้องการอะไรมากที่สุด ก็ต้องอยากได้อากาศมากที่สุดดิ เกือบจะหายใจไม่ออกตายอยู่แล้วนะ แล้วอาจารย์ก็เลยถามต่อว่าอ่าแล้วนอกจากอากาศอยากได้อะไรอีกไหมระหว่างนั้นไอเด็กแม่งยิ่งโมโหเลย จะบ้าเหรอ ไม่อยากได้อะไรแล้ว อยากได้แค่อากาศนั่นแหละ คือต้องการเงยหน้าขึ้นมาหายใจเพื่อให้มันไม่ตายอ่ะ ให้มันมีชีวิตรอดอ่ะ อาจารย์ก็ยิ้มมุมปากเบาๆแล้วก็ตบมือ เก่งมากหนู เธอได้คำตอบวิธีการเป็นเศรษฐีแล้วนะ วิธีการที่เธอจะเป็นเศรษฐีได้ คือเธอต้องมีความต้องการเป็นเศรษฐีให้เท่ากับเธอ ต้องการมีชีวิตในเสี้ยววินาทีที่เธอกำลังจะสูญเสียชีวิตไป เธออาจไม่รู้ว่าอากาศมันมีค่าขนาดไหน ถ้าเธอไม่ได้โดนกดหัวลงไปในน้ำ ถ้าเธอไม่ได้ขาดมัน แล้วเธอรู้ไหมว่าถ้าเธอต้องการจะมีชีวิตรอดให้ได้ เธอก็ต้องได้อากาศทั้งหมดที่มันอยู่รอบตัวเธอเข้ามาในปอดให้ได้ เธอถึงจะรอด เหมือนกัน ถ้าเธออยากจะเป็นเศรษฐี เธอก็จะต้องเห็นคุณค่าของเงินให้ได้ก่อน ว่าเงินมันมีคุณค่ากับชีวิตเธอมากขนาดไหน เลือกที่จะใช้จ่ายในสิ่งที่มันให้คุณค่ากับชีวิตของเธอ ไม่ใช่ใช้จ่ายกับสิ่งที่เธอคิดว่าจะทำให้คนอื่นมองเห็นคุณค่าของเธอ และระหว่างทางที่เธอทำมาหากินนะ ถ้าเธอไม่คิดจะเก็บ ไม่คิดจะออม ไม่เห็นคุณค่าของเงินให้มากพอแล้วเธอใช้จ่ายมันฟุ่มเฟือยแบบนั้น ไม่มีทางเดินไปถึงคำว่าเป็นเศรษฐีได้ เพราะฉะนั้นถ้าเธออยากรวย เธอต้อง Focus ไปที่การเป็นคนรวย พลังงานของการ Focus เนี่ยมันเหมือนแสง แสงที่จะสามารถตัดเหล็กได้ มันจะต้องเป็นแสงที่รวมพลังงานกันเป็นเส้นเดียวคือเป็นเลเซอร์ แต่ถ้าเกิดว่าเธอกระจายการแบบความสนใจไปหมด มันก็จะเป็นแสงเหมือนแค่แสงสปอตไลท์ มันได้แค่สว่าง มันได้แค่สวยงาม แต่มันตัดเหล็กไม่ได้นะ และวิธีการที่จะเดินอยู่บนเส้นทางไปสู่ความเป็นเศรษฐีได้ เจ้าจะต้องเดินอย่างมีความสุขด้วย นั่นหมายความว่าเจ้าจะต้องเลือกทำมาหากินกับสิ่งที่รัก คนเราอดทนทำมาหากินกับสิ่งที่รักได้ สิ่งนั้นเรียกว่า passion แต่ถ้าเจ้าเจอหรือว่ากำลังทำมาหากินอยู่กับสิ่งที่เจ้าไม่รัก อยู่กับสิ่งที่เจ้ารังเกียจนั้น ไม่มีใครอดทนใช้ชีวิตอยู่บนสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบได้ เพราะฉะนั้นเจ้าก็จะไม่มีทางร่ำรวย อาจารย์บอกกับเด็กชายคนนั้นว่าจากนี้ไปอย่ากลับมาที่นี่อีกจนกว่าที่เจ้าจะได้กลายเป็นเศรษฐีและจำคำข้าเอาไว้ให้ดี ทางเดียวที่จะเป็นเศรษฐีได้ คือเจ้ามีความต้องการที่จะเป็นเศรษฐีให้มากเท่ากับความต้องการอยากมีชีวิตอยู่